สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่นะคะ Usedcar กาแฟนะคะ วันนี้นะคะแฟนจะพามาชมนะคะรถนะคะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด S Esport นะตัวนี้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ นะคะ ผ่อนนะคะตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่นะคะ แปดพัน บาทเลยนะคะ แปดพัน บาทนะคะ มีรายได้นะคะ สองหมื่น นะคะ ออกคนเดียวจบเลยนะคะ สองหมื่น นี่ผ่อนได้สบายเลยนะคะ จริงๆก็ถ้าเกิดสมมุติอ่ามี นะคะรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แปดพัน ก็ออกได้แล้วนะตัวนี้นะคะ ก็แต่ก็แต่ถ้าตีไปเป็น สองหมื่น ก็จะออกได้สบายเลยนะคะ ไม่ต้องเครียดเรื่องอะไรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะราคาเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไมล์ตัวนี้นะคะอยู่ที่นะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Esport นะคะโฉมหน้าเก่านะคะ นะคะ ตัวนี้นะกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะมีโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านล่างสองล่างข้างล่างนะคะ ก็นะคะ จะเป็นสี ดำนะคะ ด้านนะคะ แล้วก็นะคะส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ เป็นจุดๆอยู่นะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อแฟนมาได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นนะคะ อ่าในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะตัวนี้นะคะ แล้วก็มีนะคะ เป็นสีนะคะ สีนะคะ สีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวรถด้านข้างนะคะ ก็ตั้งแต่ซุ้มล้อมาก็ออกแบบมาสวยพอดีกับตัวรถนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างก็เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ก็นะคะ รูปทรงก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กอลลอยเนาะไม่ใช่ล้อแม็กอลลอยนะคะล้อแม็ก two-tone ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีนะคะ กระดุมห้า ห้าเม็ดนะคะ เป็น แม็กจากโตโยต้าเองเลยตัวนี้นะคะ แม็กสวยๆไปเลยนะคะ กับขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวอ่าได้ยางนะคะในปี สองพันยี่สิบ มานะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ยางก็ใหม่ๆนะคะ ดอกยางยังดีอยู่นะ อ่ะมาดูในส่วนของกรอบกระจกข้างนะคะ กรอบกระจกข้างตัวนี้นะคะ เป็นตัวมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเนาะ แล้วก็ที่จับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีโครเมียมแซมเข้ามานะ สวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เติมน้ำมันนะคะ ฝาน้ำมันถังน้ำมันนะคะ อยู่ตรงด้านข้างนะคะ ข้างซ้ายของตัวรถนะ ด้านหลังนะคะ มีกล้องมองหลังติดมาด้วยนะ คะแล้วก็นะเป็น อี เอส Sport นะคะ เป็น อี เอส Sport นะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด เอส เนาะตัวนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ กับตัว กับตัวนี้นะคะ คิ้วโครเมียมด้านล่างนะ ในส่วนของตัวแผงกระจกด้านข้างนะคะ ก็มีเป็นสีนะคะ สีสีเงินนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็สวงสวิตช์นะคะ เปิดปิดกระจกนะคะ ก็เป็นของออโต้นะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสำหรับท่านใครที่ชอบรถ Altis ที่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่แล้วบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ มีมาให้แล้วก็ตอบโจทย์เลยทีเดียวเนาะในส่วนนะคะของตัวเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เป็นเครื่องเล่นตัวเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟนะคะ อยู่ข้างมือพอดีเลยนะคะ ไฟฉุกเฉินอยู่ข้างมือพอดีนะคะ ไม่ไม่ต้องเอื้อมไปไกลเนาะตัวนี้นะคะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นอ่าเกียร์แอร์ออโต้นะคะ สามารถปรับได้ออโต้เลยนะคะ แล้วก็นะคะเป็นเกียร์นะคะ เกียร์ขั้นบันไดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโครเมียมเสริมด้านข้างเนาะพนักพิงแขนตัวนี้นะคะ เป็นแบบอ่าปกติเนาะแข็งๆ แล้วก็นะคะมีที่ใส่สัมภาระใส่ของอยู่ด้านในนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะตัวนี้บอกเลยนะว่าสวยมากๆนะคะ ได้เบาะหนังสวยมากๆนะคะ ในส่วนของตัวอ่าตะเข็บข้างก็เป็นเดินตะเข็บด้วยสีสีขาวนะคะ สีสวยเนาะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ก็มีไฟดิจิตอลมาให้ด้วยนะคะ นาฬิกาดิจิตอลเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระบบตรงนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มาให้นะคะ นี่นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้นะคะ เราไปดูนะคะด้านหลังนะคะ ของตัวรถนะคะ ฝากระโปรงนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ให้นะคะถาดรองสัมภาระด้านหลังมาให้เลยนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของตัวนะคะอ่าพรมนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีมาให้นะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมเลยนะคะ แม็กเดิม แม็กเหมือน ที่เป็นตัวล้อรถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้มานะ คุ้มจริงๆนะคะ กับ Toyota ตัวนี้ สีพิเศษด้วยนะคะ กับตัวนี้ใครชอบนะคะ ก็สามารถโทรมาจับมาจองกันได้นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็สภาพดีโอเคเลยนะคะ ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้หากใครชอบนะคะ ก็สามารถโทรมาจองนะคะ ติดต่อคอนแทคแฟร์ได้เลยนะคะ ขอรายละเอียดได้นะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่นะคะ ประมาณ แปดพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ รายได้ สองหมื่น หรือรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สามารถออกได้คนเดียวเลยนะคะ จบเลยนะก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แฟร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ